Vet du, pappan när... Na, his name... Jag sett den, den här och den här. Den heter man och, och den... Nej, den heter Anna. Mm. Och Elsa. Jag älskar den här Elsa. Mm. Och, och så man här Elsa. Mm. Så den får ställa på hålet, så här. เขาบอกว่าป้าป้าน่าเขาบอกตลึกเรื่อยกตัยกาบอพท้โฟนนะสิ่งฟุยกติดตา้หัวโทรศัพท์สวในยอยยในยอยในยอยในด้นามาิทปโฟนนะสหานีหนัดลำลาโทรศัพท์โทรศัพท์กล่มรอกยักษ์บอเสียเสหาคันเฉ่ยสาเสียเป็นตุน อยู่บ้านเล่นกับแม่สองคนวันนี้ไม่ไปดอ,อกกิจค่ะไม่เพราะว่ามามาร์คกินูนัดเล่นกันอืมโลี่ด์ยานกเลิกมันนกิวเพราะกัสต้องมีมือั้ t เนส r ตเชิมมอร์รี่คุมี you know yes come มา กระซิบกระซิบป้าปนาว่าไงป้ปาปนาบอกว่าไงกระซิบแล้วว่าไงป้าปนาว่าไงกระซิบมาโนม,มานพอแล้วม่ต้อกระซิบเยอะหรอกเออต้องซิบโนมาคซิบมโนม,มามาใครนะต a งซิบมโนมามารายงานโตค่ะ I don't love you, Elsa. Because you, you I don't like you. I don't like Elsa. I like Anna. Anna Anna. But you like me and I like you. No, I don't like you. I go away here. Now you cannot say go away here. Why? Ha <laughs> ha. Daddy, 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 daddy. Och daddy, jag är hon såg gå bort för hon älskar inte mig. Jo, hon bara älskar hennes kompisar. Mm. Nä, och, nej, gå bort här. Nej, hon sa. Nej du, nej du. du, du. Lägg henne Nej, du. Nej, du. Dum. Mm. Pappa, hon sa ju... Jag är dum. Hon sa... Nej, du. Dum. Och oh, Kois. Mm. Jag kan stoppa dig, för jag... Vem vet's. är dum? Men... Här. jag för oss. Monst... Du där, monster. Älskar du mig? Blir du snäll? Yes! เอสเกดูมีรักฉันไหมถ้างั้นก็ทาตัวดีดีมารคทอคร้อมโอเคยัมีออดทอคร้อมยัมเอสเกดูมีบอสเนนโอเครักฉันไหมถ้ารักฉันก็ทาตัวดีดีนางวะบอเล่นการ์ตูนสมคนสองยังมีออดคร้มกิฟตมีจุบจุบกิฟตมีกิฟตมีกอดรักกันนะกิฟตมีกอดกันรักกันจุบดีต่อกันนะดีกัน มิ้นท์ผับประดานมิ้นท์ผับประดานโอเคมิ้นท์ผับประเฮตเอ่อ,อพ่อหนูชื่อมิ้นท์เฮตเอ่ออ mm. ันเดียสในในมามาโอ้พ่อกระตุ okay. yeah. oh, ้นหนึ่งคริสต์เตอร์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 หนูสตองน่าสมใช่ ...dun-dun-dun, som, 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 som spelar så här, den dun dun och som så här, alltså... dun dun då Så här, de slickar ja. bara. <laughs> men det är ingen fara. De blir de, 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 de slicka, men de får inte... Men det är ingen fara, Anna. Mm. Ingen fara, Anna. Ja, det är ingen fara. <laughs> Jag hostar. Hostar du Anna? Och jag, jag hostar. Aj. Mm. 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 Jag mår bra nu. Jag mår bra nu. Jag kan åka till dagis. Men jag hostar inte. Och Hallå, du, hallå du, Kintukata. vet du, jag heter, så du heter mamma. För, för för du är min bebis så du är min mamma. Du du är min dotter. Som henne. Men jag kan som, mamma. Som, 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 som mamma. Som mamma gjorde så här. Aa. Du är min dotter Isabel. Hon uh -huh. uh, dör. Min dotter Tack. Isabel. Ding. มินดอเตอร์เหรอใครเป็นมินดอเตอร์ฮะใครมินมินดอเตอร์ขึ้นฝุ่นรดวังบอกอะไรคะคุณมามาตุเตอร์อ้ะไม่มาใส่คุณนูนาดอเตอร์นุนาดอเตอร์ นี่เหรออืมตุกก๊กตาเขาเรียกว่ายัางไงภาษาสซเวนพูดภาษาไทยพูดภาษาไทยภาษาอีสานได้บ่ฮะเอาพูดโอ้อยยังกะสิบดูไล่ เปนป่ายกโซ่อ e, mm. so ีกว่าวัดอีกว่ายพูดไม่ต้องอุ้มพูวาพอ เค้ารู้กันเขาร um anyway> ู้กันแม่กับลูกไม่งั้นมามายังไม่รู้มาให้อ๋ออะไรมีแต่วิดี มินอิโมเกนวิลเลียมเหรอแล้วก็แล้วก็นนูน่าพอนเจ็ดมามาใครว่ามูบีพุงมูบีพีพูไม่ี่ยมไม่เลี่ยมไม่เลี่ยไม่เลีอยมไม่เลี่ยมไม่เลี่ยมไม่่ยมบนก็ต้องกระซิบกระซาบอย่าไปกระซิบกระซาบทีถ้าเขาบิดพุงน้องหนูนาก็ต้องบอกครูไม่บิดคงวินวิลเลียมบิดพุงหนูก็ต้องบอกครูหนูจะไปกระซิบกระซาบบอกคัมิล่าได้ยังไงคัมิล่าเขาก็ไม่ได้บอกครูหนูก็ต้องบอกครูสิใครบิดพุงหนู หนูบิดตอกเลยสิก hmm. <pf unlikely> ็บิดพุงนะมาใส่แบบนี้ปิดพุงอืะแล้วบิดพุงแบบไหนเอาน้ำเอามือฉันน้ำลายเอามือฉันน้ำลายก็จิ้มจิ้มพุงใช่ไหมมันไม่เลือดออกมันไม่เลือดออกไม่เลือดออกหรอกไม่เลือดออกตรงนี้ด้วยไม่เลือดออกตรงนี้ด้วยไอยาไบยาวิ่งยำไอยาบยาบิ่งเหลี่ยมมูแก่ง เล้พากันกระซิบกันกระมูกสองคนนู่นนะไม่ชอบวิลเลียมเพราะว่าวิลเลียมดิ้แล้วก็เลือดทำไมเลือดตาวิลเลียมเขาดื้อใช่ไหมนุ่นนาไม่นาไม่ชอบวิลเลียมไม่นูนนะไม่ชอบแบบนั้นไมันนน้นไม่ชอบบบแนั uh ้นนาไม่ชอบแบบนั้นพ่อป้าไม่ชอบแบบนั้นอะเลือดพ่อไม่ชอบแบบนด์นั้นทุกๆคนไม่ชอบแบบนั้นใช่ค่ะทุกคนไม่ชอบกันทะเลาะกันตีกันเออ ก็ทราบกันหลกสองคนไปบอกครูเลยถ้าวิลเลียมเขาทําอีกเข้าใจไหมคะอ่าวิลเลียมเขาดื้อเขาเป็นเด็กตัวใหญ่เขาดื้อกว่าใครมามาเห็นทุกเช้าเลยครูจัดการทุกเช้าเลยต้องจับมานั่งเก้าอี้พูดทุกเช้าเลยวิลเลียมน่ะขิดมึนคิดมึนมันจะง้อยมันมันว่ามมนนี่เด้มักหยอกมักแกล้งกนแกล้งกูนี่อยังแงงยังสินะใช่ไหมวิลเลียมตอนเช้ามามาเห็นทุกเช้าเลยวิลเลียมอ่าคขาเป็นยงไม่เป็นไรลูกแต่ก็ว่าการทะเลาะกันตีกันไม่ได้ครูเขาไม่ให้เด็กทะเลาะกันตีกัน เข้าใจไหมคะทุกๆคนจะไม่ชอบนุน่าไม่ทะเลาะมาม่าหนูนาไม่ทะเลาะใช่หนูนาไม่ทะเลาะกับใครหรอกขอโทษคาร์โนนาไม่ให้ทะเลาะเขาโทษค่ะหนูนาไม่ให้ทะเลาะไม่ทะเลาะกับใครเขาไม่ให้สร้างความรุนแรงเข้าใจไหมคะเด็กน้อยตีกันไม่ได้ในโรงหลอกโรงเรียนอ่ะไอหยาไปอยาเลยตำรวจจะเโอเคหนูนาไม่หนูนาไม่ดื้อหนูนาไม่ดื้อแต่ถ้าไม่หนูนาไม่ดื้อถ้าวิลเลียมเขาทำหนูๆก็ต้องไปบอกครู เข้าใจไหมไม่ใช่ลูกคุบอคู่เรียมดังโอเคบอกคู่เรียนเด่นโอเคบอกคู่เรียบร้อยแล้วโอเคจ้าเก่งมากมีฟ้าเก่งมากเก่งมากเลยอ่าดูโอเคสวัสดีค่ะประเทศไทยขวัญจิตตาสดสดเลยพวกเจ้าเบ่งข่อยกันนี่เลยอัดคลิปอยู่แล้วนอกจากรายงานตัวสิบเอ็ดนาทีบ๊ายบายจ้า